จั่งซี้ล่ะ แม่ว่าเอาให้มันได้5 นาทีว่าซั่นก็ยังไปดับของกูบ่รู้หยัง ก็ยังว่า คนนี่มันบ่แม่นมือกล้องคือยายคือย่า นี่ล่ะพากันล้างมื้อนี้ กวาดดีๆทำเหมือนพี่เขาน่ะ เออ
มันมีอันใหญ่อยู่
ฮะ
อยู่บ้าน
ทางเฮาน่ะ
อืม มันก็ใหญ่กันวะ
เออ อันนี้ก็อันนั้นก่อนนี่ล่ะ
รอบแรก
รอบแรกพอมันหายไปหาย เขาขนเก้าอี้ออกแล้วมันก็เปลี่ยน ที่ดำๆหั่นมันเป็น เขาเอาหยังกระเบื้องดำๆหั่นมันนั่นนั่น
มันเงินอย่าสะบัดขึ้น
นั่นล่ะ ในแปลนสิทาสี สิทาสีใหม่อยู่แม่นบ่หำ เขาสิทาสีใหม่อยู่ ทาสีใหม่อีก ทาสีใหม่อีกอยู่ นี่ล่ะ สะอาดแล้ว ยายพาไปดู อันนั้นเคาน์เตอร์ อ่ะ สีดซะ สีดมาฮอดพี้แม่ว่า เขาสีดน้ำล้าง สีดน้ำล้าง สีดน้ำล้าง อันนั้นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็สวยอยู่ ได้ขนของมาไว้นี่ก่อน ขนของมาพักห้องนี่ก่อน เอิ้นเคาน์เตอร์คือกันล่ะ นี่ก็ได้ ขายซูชิ ขายเหล้า ขายเบียร์ ที่ห้อง อันนี้ก็สิทาสีมานี่ มีห้องเก็บอันนั้น มีห้องเก็บอันนั้นอันนึง มีห้องน้ำ ห้องน้ำเลยสิได้ม้างเฮ็ดสองอันนี่ ในห้องน้ำห้องนี้ล่ะสิได้มาม้าง ห้องน้ำ อันนี้ก็ออกไปข้างนอก อันนี้ห้องเก็บของ ได้ของมาเก็บไว้นี่ก่อน ห้องนี้ ได้เอาของมาเก็บนี่ก่อน เก็บห้องเก็บของ เขาก็จะได้ทาสีอีก ให้เขาดู ของมาเก็บไว้นี่ อัดหนึ่ง อัดหนึ่งแล้วก็มานี่ก็ไปพูน ไปขึ้น โอ้ยล้างให้มัน ปูนเขามันขาวลอกๆ ซุมื้อมันก็มีตั้งแต่เก้าอี้เนาะพอเฒ่าอินเดียมาขนหนีแล้วมันก็ เปลี่ยนแล้วมันทำความสะอาดง่ายแล้วบาด ทำความสะอาดง่ายนั่นแหละ นั่นล่ะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อัน โอ้โหเอาปานนั่นตีน้อย น้ำยาล้างพื้น <laughs> เอาปานนั่น เออน้ำยาละ
ฮะ
สารเคมีนั่นน่ะ <laughs> พากันเหยียบ สาร
โอ้ยบ่กัด
เตะบ่กัดดอกกระสันพี่แล้วเอาเขามาล้างฮอดพี่แด้
กินมาแล้วกินอะไรวะ
เออ เอาฟ้าวหลายพี่ห้องพี่ เออเบิ่งแม่ย่าสิย่างหนีไปพุ่นก่อน นั่นละ อะละมองพุ่นได้แล้วมองพุ่นได้แล้วเขาสิไล่น้ำไปพุ่นอย่าไปส่วนมันสิมาถืออับเล็บยา มันสิมาถือครับเล็บยา นั่นละ เอ้ยได้ล้างมันก็ไข่กูถูแล้วถูจุ่มน้ำอยู่หั่นงอกๆอยู่หั่นคือเก่า
ปวดมาแต่ทางนู้นอีกแล้ว
เออ ถูไปน้ำกวดไปน้ำ ว่าให้ทายให้ยาได้เห็นเข้าวิดีโอน้ำหมู่ได้ซั่น ก็บ่ได้เข้าจักเที่ยเพราะว่า อันเฮ็ดก็บ่รู้เรื่องรู้ราวเด็กน้อย แล้วได้เป็นแต่มือกล้องอยู่นี่ อีนางแหม่มไปซื้ออัน นั้นไปซื้ออัน กระเบื้องมาใส่หม้องนี้ หม้องอันที่ม้างออกนี่ ไปซื้อกระเบื้องมันนั่นล่ะเฮ็ดเอา กระเบื้อง ใส่หม้องม้างห้องออก นั่นล่ะ เอ้ยสะอาดหลายหั่น ทาสีก็งามแบบว่าจะทาสีใหม่อยู่ นั่นล่ะ ทาสีใหม่อยู่ ใส่ละอีบ่ได้เวียกไปทางใด เล่นเกมอยู่ทางใดอีนั่นบ่ได้เวียกหั่นน่ะ คุณอาไอ้บูมว่าสิเฮ็ดอันหนุมานใส่น้ำฝาว่าซั่น เออสิเฮ็ดหนุมานสิวาดรูปนั่นใส่มันวาดเอาได้หั่น ไอ้บูมวาดเอาแต่ว่าสิทาสีละมื้อนี้เขาสิทาสีทับอยู่เดี๋ยวสีแดงมาใส่ห้องนี้ เออ พุ่นผู้นั้นดักเบิ่งอยู่พุ่น ดักเล่นเกม เขาเสียวสีแดงใส่เพิ่นผู้เนี่ย เพิ่นผู้นั้นเอาสีหยังบุหั่นห้องนี้เสียวสีแดงพะนะ เออ ห้องนี้
วางสไลด์ดีๆก่อน
นั่นล่ะ
นี่สไลด์
นั่นล่ะร้านก็ได้ซอย มื้อนี้ไอ้บูมจะได้ไป เฮ็ดร้านอาหารซอยยายพัด เฮ็ดร้านอาหารซอยยายพัดว่าซั่น เนี่ย ห้องนี้ก็ขนของออกไปไว้ห้องพุ่นแล้ว บัดถ้าเขาไอ้ นั่นมองหันมองเต่าหั่นน่ะหั่น เดี๋ยวเต่ามาใส่ซื้อเต่ามาใส่นี่ซื้อเต่าผัดเต่าหยังมาใส่นี่นี่เป็นห้องครัว เดี๋ยวเต่าผัดมานี่ เต่าผัดมาใส่นี่ อันมองน้ำหันมองน้ำมองน้ำ มองน้ำนี่อัน ห้องส้วม ห้องส้วมพวกอยู่ครัว ห้องน้ำห้องส้วม อันนี้ก็สั้นเก็บของ เก็บสั้นเก็บของเสียวของมาเก็บนี่ ของมาเก็บนี่แล้วบัดนี้ อันก๊อกหันเสียวเฮ็ดหม่องก๊อกล้างถ้วยนี่ก็ล้างถ้วยล้างซ้ำออกมาไว้นี่ก๊อกนี่ ล้างถ้วยซิ่งล้างถ้วยล้างหยังจะมาไว้ตรงนี้ หม่องล้างถ้วยล้างซ้ำ นี่ล่ะ ต่อไปนะ โอ้สตอปเด้อหลายนาทีแล้ว